สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ฟื้นแล้วก็คือว่า วันนี้จะมาปั่นสมูทตี้ทานตอนเช้านะคะ เป็นอาหารมื้อแรก ก็เลยมาไลฟ์บอกเล่าให้ฟังเลยละกันว่าทำอะไรใส่อะไรลงไปบ้างแล้วใส่เพราะอะไรเมื่อวานเนี้ยค่ะ ดาวก็มีเรียนนะคะ ออนไลน์เรื่อง lifestyle nutrition นะคะคราวเนี้ย คอร์สที่แล้วอ่ะเป็นเกี่ยวกับ lifestyle nutrition แบบว่าอาหารสำหรับ คนที่ ไม่ป่วยเนาะแต่ว่าคราวนี้ค่ะ ก็จะเป็นลงลึกในเรื่องของ lifestyle nutrition สำหรับพวกแบบคนที่ป่วยเป็นโรคเมตาบอลิกต่างๆ เบาหวานความดันโรคเรื้อรังอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเรียนเรารู้สึกว่า โอ๊ยทำได้เลยเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ ก็ข้อคิดที่ได้จากการเรียนนะคะ เขาบอกว่า อะไรก็ตามที่มันเกิดจากพฤติกรรมของเราอะ ยิ่งพฤติกรรมการกินอะแล้วมันทำร้ายร่างกายทำร้ายสุขภาพเราอะค่ะ มันแก้ได้ด้วยการกินผัก เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราก็เลยจะมากินผักแบบปริมาณเยอะๆ ผักแปลกๆ ผักที่ควรจะกิน ให้ง่ายขึ้น ปริมาณมากๆ ด้วยการกินในรูปแบบของเป็นสมูทตี้ค่ะ ก็คือปั่นมันทุกอย่างรวมกันแล้วก็ดื่มหรือว่ากินคู่กับแกรโนล่าเหมือนเป็นอาหารเช้าแบบฝรั่งไปเลยนะคะ ก็จะทำให้เราได้แบบประโยชน์จากพืชผักต่างๆนะคะ เราก็กินง่ายขึ้นด้วยค่ะ ไม่น่าเชื่อก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะคะ วันนี้ ก่อนอื่นขอเล่าให้ฟังก่อนอีกทีนึง <laughs> เรามีไปฉีดวัคซีนด้วยไปบูสต์ มาแล้วก็แบบว่าเพิ่งฟื้นอาจจะแบบเบอร์นิดนึงนะคะ จากผลข้างเคียงของวัคซีน ใครที่จะไปฉีดวัคซีนกลุ่ม mRNA นะคะ ก็ ระวังว่าหลังจากฉีดนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปออกกำลังหรือทำงานหนักนะ เพราะว่าเขาจะมีผลข้างเคียงเกี่ยวกับเรื่องหัวใจ มันมีจริงๆนะ คือพอดีบอกว่าตอนนี้ใส่นาฬิกาที่มันเป็นแบบสมาร์ทวอทช์ใช่ไหม แล้วมันก็จะบอกทุกอย่างว่าเราแบบเป็นยังไง แล้วเสร็จแล้วเนี่ยแบบว่าฉีดวันเสาร์อ่ะ วันอาทิตย์ก็อาการก็ปกติเหมือนเวลาที่ฉีดวัคซีนแล้วมันจะมีผลข้างเคียงที่เราจะรู้ใช่ไหม มันก็เป็นการจำลองการติดเชื้อในร่างกายเรา เราก็จะเหมือนแบบเป็นไม่สบายเป็นไข้หวัดใหญ่ปวดตามร่างกาย แต่พอตกเย็นวันอาทิตย์จากช่วงค่ำนาฬิกามันร้องเตือนตลอดเวลาเลยว่า heart rate ผิดปกติ เราก็เลยดูแล้วแบบมันผิดปกติจริงๆ มันแบบว่าเกิน100ขึ้นมาตลอดเลยค่ะ พอ สูดหายใจเข้าหายใจออกลึกๆ แล้วมันก็กลับมามันก็จะอยู่ที่แบบ90 ฮัลโหล สวัสดี วันนี้เลยไม่ได้ไปส่งลูกเลยค่ะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเราไปบูสต์ วัคซีนมาเนาะ เราก็อยากจะให้ภูมิคุ้มกันอยู่กับเรานานๆนะ แล้วก็เขาจะมีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย ก็ในช่วง1เดือนนี้แหละหลังจากฉีดอะค่ะ เราก็จะมาดูแลในเรื่องของการกินเยอะๆ ดูแลในเรื่องของการนอนนะคะ เพื่อให้ภูมิคุ้มกันอยู่กับเรานานๆ จะได้ไม่ต้องฉีดบ่อยๆ แล้วก็จะได้เหมือนแบบร่างกายเราก็จะแข็งแรงไปด้วย ผลพลอยได้อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ โอเค เข้าเรื่องละ วันนี้ที่จะเน้นก็คือว่าอาหารเช้าควรจะเป็นยังไง แล้วก็จะ รายละเอียดในวันนี้ที่เน้นนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาล คือเมื่อวานเนี่ยที่เรียนอ่ะจะเป็นเรื่องน้ำตาลกลูโคสก่อนเลย สวัสดีค่ะ ให้ดูชีจะเบอร์หน่อยนะ เนี่ย เราก็รู้ใช่ไหมว่าน้ำตาลอ่ะ มันไม่ดี กินไปมันก็ไม่ดี แต่ว่ามันคือพลังงานอ่ะ คือร่างกายเราอ่ะเซลล์อ่ะต้องการน้ำตาล ต้องการพลังงานไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ทุกอย่างที่เรากินเข้าไป มันก็จะกลายไปเป็นกลูโคส แล้วก็จะมีน้องที่ชื่อว่าอินซูลิน เขาจะทำหน้าที่มาเก็บน้ำตาลเนี่ยเข้าเซลล์ไปให้เป็นพลังงานของเซลล์เนาะ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าอินซูลินน่ะเขาทำงานไม่ดีอ่ะ เก็บน้ำตาลไม่ทันใช่ไหม เวลามีน้ำตาลเยอะๆ แล้วเขาออกมาเก็บไม่ทัน เก็บเข้าเซลล์ไม่ทัน มันก็เหลืออยู่ในกระแสเลือดเรา แล้วลองนึกภาพเอาง่ายๆ สมมติว่าเป็นน้ำเชื่อมก็ได้ มันก็หนืดใช่ไหม คือน้ำที่มันมีน้ำตาลอ่ะ มันก็ข้น มันก็หนืดเอา แล้วก็ จำลองสถานการณ์ว่าถ้ามีน้ำตาลอยู่ในเลือดสูงอ่ะ มันก็จะไปก่อให้เกิดการอักเสบตามที่ต่างๆ แล้วก็ พอเกิดการอักเสบอ่ะ เซลล์ร่างกายเรามันก็ทำงานไม่ดี เปรียบเหมือนแบบ เรียกว่าอะไรดีอ่ะ เป็นสนิมละกันเนาะ จะได้เห็นภาพว่ามันทำให้ข้างในร่างกายเราอ่ะ อวัยวะต่างๆมีสนิม สนิมเกิดขึ้น สนิมก็เหมือนพวกอนุมูลอิสระอะไรต่างๆเนี้ยไปเกาะทำให้เป็นสนิม ซึ่งอนุมูลอิสระก็เกิดขึ้นได้จากการย่อย จากความเครียด จากสิ่งต่างๆ จากอากาศอะไรอย่างเงี้ย PM 2.5 จากการติดเชื้อนะ แล้วพอเกิดการอักเสบก็เหมือนแบบการผุกร่อนน่ะ เหมือนเวลามีสนิมเยอะๆ แล้วมันก็ท่อน้ำมันก็ผุ เหล็กมันก็กร่อนอย่างนั้นน่ะ พอผุมันก็รั่วทำงานไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ไอการผุกร่อนอันเนี้ยเปรียบเสมือนที่เรียกว่าการอักเสบละกัน ทีเนี้ยมันก็เลยมีแบบ อาหารต้านอักเสบอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยไอ้พวกต้านอักเสบมันก็เหมือนแบบมาขัดสนิมออก มันก็เลยทำให้แบบท่อน้ำนั้นแบบว่าใสสะอาดเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย อุปกรณ์ที่มันขึ้นสนิมแล้วพอเราไปขัดสนิมมันก็กลับมาใช้ได้อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าทำให้ เซลล์ไม่แก่ พอเป็นสนิมผุก่อนมันก็จะแบบแก่ๆเซลล์แก่แล้วก็พัง ต่อมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะไม่ควรลดการอักเสบในร่างกายเราที่มีอยู่ให้น้อยที่สุดแล้วก็ลดสนิม ที่มันจะเกิดขึ้นได้จากพวกอนุมูลอิสระต่างๆนะคะ แล้วก็น้ำตาลเนี่ยมันจะมีแบบ เวลาที่เราไปตรวจอ่ะมันก็จะมีแบบตรวจระดับน้ำตาลในเลือดเลยมีระดับน้ำตาลสะสมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไอตัวน้ำตาลสะสมเนี่ยแหละมันทำร้ายเราได้มากเลยตอนนี้เขามีการค้นพบแล้วนะว่าเบาหวาน type ปกติเบาหวานมันมีสอง type ใช่ไหม type 1 type 2ตอนนี้เขาพบ type 3แล้วเป็น type ที่เบาหวานก็คือเป็นอัลไซเมอร์คนที่แบบเขาแบบ พบว่าคนที่เป็นภาวะสมองเสื่อมเนี้ยมันเกิดจากการที่สมองใช้น้ำตาลไม่ได้ใช้น้ำตาลผิดปกติอะไรอย่างนี้เลยนะมันลิงก์กันวันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวที่เรียกว่าสารที่เรียกว่า AGE Advanced Glycation End Product Advanced Glycation End Product ก็คือมันเป็นน้ำตาลที่แบบที่ร่างกายเราแบบว่า ไปจับกับ โปรตีนอะแล้วมันร้ายกว่าน้ำตาลปกติร้ายกว่าน้ำตาลทั่วไปร้ายกว่าน้ำตาลกลูโคสในกระแสเลือดอะเพราะว่ามันเกิดการสะสมเป็นเวลานานมันก็เป็น Advanced Product อะเป็นน้ำตาลขั้นกว่าที่มันจะไปทำให้เกิดสนิมแรงกว่าคือไปจับกับอะไรอันนั้นก็พังเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่แหละ มันแก้ได้ด้วยการกินผัก เขาก็ค้นพบว่ามีพืชแล้วก็มีพืชบางชนิดนะคะที่มีสารที่จะไปต้านไอ้เจ้า AGE ตัวนี้ได้ซึ่งได้แก่ตรงนี้ค่ะ หนึ่งในนั้นนะคะก็มี วอเตอร์เครส นี่แล้วดาวก็มีปลูกอยู่ในสวนพอดีเรารู้อยู่แล้วว่าจริงๆอ่ะ วอเตอร์เครส มันมีประโยชน์มากเลยเป็นแบบเป็นพืชที่มีประโยชน์มากต้านมะเร็งต้านอนุมูลอิสระแล้วก็มีวิตามินในตัวมันอ่ะเยอะมากนะคะเราก็ปลูกง่ายด้วยอ่ะซื้อมาปลูกปักๆมันก็ขึ้นนะคะแล้วก็ตัดแล้วมันก็แตกตัดแล้วมันก็แตกนะเราวิตามินเยอะเนี่ยแล้วไอ้เจ้า วอเตอร์เคส ตัวเนี้ยมันจะไปต้านเจ้า AGE Advanced Glycation End Product เมื่อกี้ที่บอกว่ามันเป็นน้ำตาลที่ร้ายขั้นกว่านะคะได้แล้วก็ตัวที่ช่วยได้อีกก็คือ เป็นพวกพฤกษเคมีที่อยู่ในพืชนะคะจะชื่อว่า kaempferol ซึ่งมันก็จะอยู่ในผักผลไม้หลายอย่างเหมือนกันแล้วก็ในวันนี้ที่เอามายกตัวอย่างก็คือ ไอ้เปลือกขาวๆของพวกพืชตระกูลซิตรัสอะค่ะเปลือกขาวๆดาวก็เคยบอกแล้วก่อนหน้านี้คราวที่แล้วที่เราเรียนคอร์สที่แล้วนะไอ้ช่วงตรงขาวๆที่ใกล้ๆเปลือกอะเขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่แรงมากต้านมะเร็งก็ได้มีทั้งลิโมแนนแล้วเมื่อวานนี้เรียนเรื่อง kaempferol อีกอะซึ่ง kaempferol เนี่ยก็ไปต่อต้านกับ AGE ไอ้น้ำตาลตัวร้ายได้อีกนะคะวันนี้ก็เลยไปเก็บเลมอนในสวนมานี่ เป็นเลมอนที่ปลูกเองเพราะฉะนั้นเนี่ย สารตกค้างในเปลือกเราก็ไม่ต้องกลัวนะคะถ้าเกิดว่าใครปลูกมะนาวเองที่บ้านนะคะก็สามารถใช้เป็นมะนาวก็ได้นะเพราะว่าไอ้ตรงขาวๆหรือว่าส้มโอก็ดีนะถ้าเกิดว่ามีส้มโอที่แบบปลูกแบบอินทรีย์อะค่ะ เอาตรงเปลือกขาวๆของเขาอะมาใช้ประโยชน์ได้นะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะวิตามินซีมันเป็น สารต้านอนุมูลอิสระที่แบบเซลล์แทบทุกเซลล์ในร่างกายหรือแม้แต่เซลล์ของภูมิคุ้มกันอะเขาต้องการเอามาใช้เหมือนแบบ เป็นน้ำมันเครื่องอะมันต้องเติมน้ำมันเหมือนพอเขาไปทำงานจับเชื้อโรคแมคโครฟาจไปทำงานจับเชื้อโรคแล้วเสร็จปุ๊บเหนื่อยกลับมาต้องโดสวิตามินซีแล้วจะกลับมาสดชื่นทำงานได้อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิตามินซีมันก็ เป็นวิตามินที่ทำให้เหมือนกับว่าการสังเคราะห์พวกสร้างคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังทำงานได้ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิตามินซีกินเข้าไปเลยมีมากมายในผักผลไม้เยอะแยะหลายอย่างนะคะ ดาวก็เลือก มะนาวมีอยู่แล้วส้มก็มีอยู่แต่ว่า ถ้าเกิดว่าจะกินจากส้มก็ระวังนิดนึงเพราะว่าถ้ามันหวานมากมันก็มีน้ำตาลเข้าไปอีกแล้วก็ต่อมาที่มีนะคะก็คือข้าวโอ๊ตค่ะแล้วก็ข้าวโอ๊ตเนี่ยเขาก็มีไฟเบอร์อยู่ในตัวเนาะ เคยเรียนก็คงรู้กันมาอยู่แล้วล่ะประโยชน์ของข้าวโอ๊ตก็มีเยอะแยะมากมายใช่ไหมแล้วนอกจากนี้นะคะในตัวข้าวโอ๊ตเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติในการช่วยปรับการทำงานของน้องอินซูลินที่เขามีหน้าที่จับน้ำตาลเข้าเซลล์อะทำให้เขาทำงานได้ดีขึ้นก็คือเหมือนกับว่าช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลอย่างนี้ด้วยนะคะก็เหมือนแบบถนอมให้อินซูลินทำงานดีๆนะคะมื้อเช้ากับมื้อกลางวันนะเป็นมื้อที่เราสามารถกินเยอะได้เพราะว่าเหมือนกับมันเป็นนาฬิกาชีวิตของร่างกายว่า เป็นช่วงเวลาที่เราแบบว่าต้องการอาหารต้องได้อาหารไปแต่ว่ามื้อเย็นน่ะให้เบาไม่ต้องกินเยอะให้เบาลงไปแล้วก็พวกอินซูลินน่ะเขาทำงานเยอะตอนเช้าพอตอนเย็นๆน่ะเขาจะเหนื่อยละเขาจะมีภาวะดื้อต่ออินซูลินและ ดื้อก็คือเหมือนแบบว่าเก็บน้ำตาลไม่เก่งแล้วอะทำงานเหนื่อยแล้วขี้เกียจเก็บแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าเรากินเยอะหรือกินอาหารเย็นที่มีแบบน้ำตาลเยอะอะมันก็จะทำให้น้ำตาลเหลือค้างอยู่ในกระแสเลือดเราเยอะแล้วมันก็จะไปทำลายเซลล์ต่างๆตามที่มันไหลเวียนไปเจออย่างนั้นเนาะแล้วพอไปสะสมนานเข้านานเข้าก็จะเกิดเป็นไอ้เจ้า AGE เนี่ยแหละเป็นน้ำตาลขั้นกว่าไปทำร้ายเรามากขึ้นไปอีกโอเค น่าจะเข้าใจหลักการละอ่ะ ก็จะมีพวกเปลือกสีขาวๆของพวกพืชตระกูลซีตัสเนาะมีเยอะในพวกส้มโอแล้วก็มีใน Kaempferol นะมีผักใบเขียวแล้วนอกจากนี้นะคะ ผักใบเขียวเนี่ยตอนเช้าเขายังช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอลค่ะ เป็นฮอร์โมนของความเครียดนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเราต้องมีความเครียดนิดๆนะไอความเครียดเนี่ย stress เนี่ยมันจะ drive ให้เราทำงานแบบเอ้ยเครียดเราเหมือนแบบมันจะ drive ให้เราทำงานต่างๆ ให้มันลุล่วงไปได้ แต่ถ้าเกิดว่า stress มากไปอ่ะมันจะทำให้เราแบบทำงานไม่ดีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแบบควบคุมให้อยู่ในระดับเหมาะสม เมื่อวานนี้เรียนกับอาจารย์ตลกมากเลยอาจารย์บอกว่า ถ้าเกิดว่าเครียดแบบ ทะเลาะกับแฟนแฟนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ <laughs> ไม่ควรจะมีอันนั้นอ่ะ จะทำให้ภูมิคุ้มกันตกด้วย เวลาเมื่อไหร่ที่เราเครียดนะเครียดหนึ่งนาทีภูมิคุ้มกันทำงานแย่ไป4 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเครียดนะ เรามากินอาหารตอนเช้าเนี่ยให้มีพวกผักใบเขียวนะคะ มันจะช่วยควบคุมฮอร์โมนคอร์ติซอลของเราได้นะคะ ให้ทำงานแบบกำลังดีค่ะ โอเค แล้วก็เราก็จะเลือกใช้ปั่นกับนม ทีนี้ก็เลยเลือกนมโอ๊ตเนาะ เพราะว่าตอนเช้าอ่ะเหมาะจะกินข้าวโอ๊ตเนาะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะกราโนล่าต้นกล้าฟ้าใส เพราะว่า มีข้าวโอ๊ต แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีธัญพืชอื่นๆ รวบรวมกันอยู่ในนี้นะคะ จับคู่ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ จับคู่กรด amino acid สมบูรณ์ก็ได้โปรตีนนะคะ1 portion ก็เท่ากับประมาณ 7 กรัม ผสมรวมกันกับเราจะใส่ Nuzest เข้าไปอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโปรตีนจากพืชนะคะ เป็น pea protein ซึ่ง ข้อดีของ pea protein ก็คือว่าคนที่แพ้ถั่วเหลืองกินได้ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะแบบว่า branch chain amino acid ไม่ครบคือเขามีกรด amino acid ใกล้เคียงกับพืชเลย แล้วก็มีคุณเป็น amino acid ที่มีคุณภาพดีเอาไปร่างกายเอาไปใช้ได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ข้อดีของอันเนี้ยที่เราจะใช้ก็คือว่า นอกจากจะช่วยเติมโปรตีนอ่ะ เราจะเอาไว้แต่งรส เพราะว่าอันเนี้ยเขากบรสอีพวกผักแปลกๆสารพัดที่เราหามาเนี้ยใส่เข้าไปแล้วมันจบเลยนะคะ ก็ไม่ได้ใส่เยอะ เพราะฉะนั้นก็จะประหยัดหน่อยนึงเนาะ แล้วเราก็เอาโปรตีนจากอันอื่นอะมารวบรวมกัน มันก็ทำให้เราได้โปรตีนหลากหลายด้วย แล้วโดยที่กินง่ายขึ้นด้วยนะคะ มาดูว่าในจานนี้วันนี้เราใส่อะไรมาบ้าง นอกนั้นก็หลักๆนะ จะมีวอเตอร์เคสบอกแล้วเนาะ แล้วก็จะมีพืช citrus เนาะอ๋ออีกอย่างหนึ่งข้อดีของการที่กินพวก citrus อะพวกส้มพวกมะนาวอะก็คือรสเปรี้ยวใช่ไหม มีวิตามินซีแน่ใช่ แล้วก็นอกจากนี้ตอนเช้าอะเราควรจะกินอะไรเปรี้ยวๆเพื่อบำรุงธาตุน้ำค่ะ ตอนเช้าเป็นช่วงที่แบบว่าธาตุน้ำอาจจะกำเริบได้คนที่มีพวกภูมิแพ้หายฟุดฟัดหายมีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กินตอนเช้าอะให้กินน้ำรสเปรี้ยวนะ แล้วภายใน1ชั่วโมงที่เราตื่นน่ะ เราจะต้องเปิดระบบลำไส้ค่ะ ระบบขับถ่ายของเรานะคะ เขาจะมี mass movement ได้ในตอนเช้าใน1ชั่วโมงที่เราตื่น ให้กินอาหารหรือไม่ก็ดื่มน้ำภายใน1ชั่วโมงนั้นนะคะ เยอะๆเนาะเพื่อเป็นการเปิดระบบขับถ่าย มีส้มแล้วใช่ไหม แล้วก็เราก็จะมีพวกสมุนไพรที่มีกลิ่นอยู่ในสวนค่ะเป็นพวก อะไรก็ตามที่มันมีกลิ่นแรงๆมันมีน้ำมันหอมระเหยในตัวมันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงสารต้านอนุมูลอิสระก็เอาไป ป้องกันไม่ให้เกิดสนิมไงไปป้องกันอนุมูลอิสระที่ไปทำให้เกิดสนิมแล้วเราทำให้ร่างกายเราผุพังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วนอกจากนี้มันก็ยังมีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียต้านไวรัสอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเราก็จะมีปลูกมิ้นท์เอาไว้ที่บ้านนะหรือว่าใครมีสะระแหน่ก็ใช้ได้นะคะ เราก็จะมีมิ้นท์มีทารากอนเราก็จะมีกลุ่มที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วนอกจากนี้พวก สารต้านอนุมูลอิสระมันจะเป็นพวกสีต่างๆที่มันอยู่ในผัก ผลไม้ใช่ไหมเราก็จะมี ในบรรดาสีต่างๆเนี่ย สีม่วงกับแดงอ่ะมันต้านสูงสุดมันเหมือนแบบว่าเอามาเทียบค่าในการต้านอนุมูลอ่ะสีม่วงกับสีแดงมันต้านเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ดอกอัญชันลงไปด้วยนะคะเพราะน้องมีสีม่วง ใช่ไหมแล้วก็มีสีแดงค่ะ สีแดงอันนี้เป็นชบาเมเปิ้ลค่ะมีสีม่วงมีสีแดงมีผักสีเขียว มื้อนี้เราจะไม่กินเนื้อสัตว์เราก็จะไม่ขาดวิตามิน B12 นะคะเราจะมีน้องวูฟเฟียนะคะหรือผำเป็นพืชน้ำนะคะคือนอกจากเขาจะมี B12 เขาบอกว่าในหนึ่งถ้วยอ่ะถ้วยหนึ่งมันประมาณ200กรัมมั้ง มี B12 เท่ากับไข่18 ฟองอ่ะเยอะมากเลยนะคะนอกจากนี้เขายังมีวิตามินอะไรอื่นๆเยอะมากนะคะไฟเบอร์ก็เยอะแล้วก็กินง่ายค่ะรสชาติจืดๆคล้ายๆผักที่มันไม่มีรสอะเนาะ อันนี้ดอกไม้เดี๋ยวเอามาดอกไม้กินได้ในสวนเดี๋ยวจะเอามาแต่ง เรามาปั่นกันดูสิ มันจะกินได้อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะที่มันมีฤทธิ์ต้าน AGE ได้ไอ้น้ำตาลตัวร้ายก็คือบลูเบอร์รี่ นี่บลูเบอร์รี่ของเรา อยู่ไหน ทำไมไม่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยเนี่ยเรา เก็บไว้ไหนไม่รู้อ่ะ ไม่ใส่ก็ได้นะ พูดให้ฟัง ไม่ใส่ดีกว่าเดี๋ยวเต็มแต่จริงๆแล้วถ้าใครมีบลูเบอร์รี่เอามาโรยข้างบนก็ได้นะคะฮัลโหลสวัสดี หายแล้วเหรอหายแล้วเดี๋ยวว่ามันมีอย่างอาการอย่างอื่นเข้ามาแทนไงตัวเองมา ใส่ลงไป ใครจะไปกินแบบสดแบบนี้เข้าไปได้หมดเนาะใช่ไหม เราจะใส่ละ เนี่ย จะได้ใส่ลงไปได้เยอะๆนะคะ วอเตอร์เครส ผักต้านมะเร็งด้วยนะ ใส่อะไรต่อ จะได้สวยๆละ เรียงชั้นดีกว่า สีแดง สีส้ม โห คิดดู กินได้แบบนี้เนี่ย อย่าเอาน้องเลมอนเนี่ย ใส่ไปเลยทั้งเปลือก เราเห็นเขาจะแบบเอามาแปะข้างแก้วสวยดีนะ เดี๋ยวจะลอง ทำเพื่อ เพราะว่าเดี๋ยวก็ปนกันแล้วอยู่ดีปะ ฮัลโหล ใส่ลงไปค่ะ สีม่วงแอนโทไซยานินนะคะ อันเนี้ยชาบาเมเปิ้ลนี่มีวิตามินซีด้วยนะ เราจะคอลลาเจนเฟื่องฟู แล้วก็ใส่วูฟเฟียลงไปปั่นหน่อยนึง แล้วก็แบ่งเอาไว้โรยหน่อยนึงนะคะ ถ้าใครอยากจะเสริมให้เขามีประโยชน์มากขึ้นกว่านี้ ก็ทำได้นะ อย่างที่เราชอบทำก็คือว่าเราจะมีพวกสมุนไพรแห้ง แล้วก็มีพวกสไปซ์อ่ะ พวกเครื่องเทศผงอ่ะ ซื้อมาเก็บไว้แล้วเวลาปั่นสมูทตี้ก็ใส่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 มันลงไปนะคะอ๋อถ้าเกิดว่ามีขิงใช่ใช่เดี๋ยวเราจะแบบใส่ขิงนี่แล้วเราก็มี Nuzest เราก็ไม่กลัวเลยว่า รสชาติอะไรมันจะกินได้ไหมเพราะว่า Nuzest อะเขาหวานนะมีความหวานแล้วเป็นหวานที่แบบเราไม่กลัวหวานที่มันไม่ใช่น้ำตาลนะคะใส่สัก กลัวกินไม่ได้ใส่เยอะหน่อยก็ได้นะก็เท่ากับเติมโปรตีนใช่ไหมแล้วก็ดาวคนพบว่ารสช็อกโกแลตอ่ะมันจะเข้ากับอะไรที่มันเป็นรสเปรี้ยวช็อกโกแลตส้มอ่ะอร่อยค่ะทุกคนนอกจากนี้นะเราจะเติมผงโกโก้ลงไปเพราะว่าช็อกโกแลตเป็นเข้ากับส้มใช่ไหม นี่ ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ดาวก็จะมีขิงมีขิงผงขมิ้นป่นมี flaxseed นะคะ flaxseed อันนี้ใส่เข้าไปเพิ่มโอเมก้า3ได้นะแล้วในธัญพืชทั้งหลายอะตัวเอง มันมีประโยชน์อยู่แล้วเยอะแยะเขา มีไขมันที่ดีนะร่างกายเราต้องการไขมันเพราะว่าไขมันอะมันเป็นที่ สังเคราะห์ ฮอร์โมน นะ อย่ากลัวไขมันถ้าเราเลือกไขมันที่ดีมันก็จะช่วยเราได้ ใส่ขิง ขิงก็เข้ากับช็อกโกแลตนะคะทุกคนขิงเนี่ยเขาจะมีช่วยระบายด้วยเนี่ยเรากินผักอะไรแบบนี้เข้าไปเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะท้องอืดแน่นนะคะเราใส่ขิงลงไปแล้วนอกจากนี้เขาก็ช่วย ภูมิคุ้มกันด้วย ขมิ้นเนี่ยมันลดการอักเสบนะคะ เคล็ดลับความงาม จริงนะรู้สึกว่าพอมานอนดีกินดีเรารู้หลักการกินนะมันทำให้เราอะ ผิวพรรณดีขึ้นเราก็รู้สึกว่า ใช้ครีมมันต้องเสริมกับการดูแล การขับถ่ายอะไรพวกนี้ดีขึ้นแล้วการไหลเวียนดีขึ้นนะคะผิวพรรณมันก็จะดีขึ้น นี่ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ อ้วน อันนี้ใส่ผงโกโก้ลงไปนะคะ ช็อกโกแลตนั่นแหละเนาะมีประโยชน์นะผงโกโก้ก็คือ มีฟลาโวนอยด์ก็ต้านอนุมูลอิสระอีกแล้ว ขาดอะไรอีก อยากจะใส่อะไรอีกจริงๆดาวมีอีกเยอะแยะเลยอะที่อยาก แต่พอแล้วดีกว่า พอแล้วแล้วก็ใส่นม เป็นนมโอ๊ตนะคะดาวเลือกนมโอ๊ตเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามากินกับกราโนล่า ทำไมไม่ถ่ายรูปอุตส่าห์เรียงใช่ไหมให้ดูก่อน แล้วก็ มื้อแรกนะคะ หลังจากที่อดอาหารมาทั้งคืนใช่ไหมใครทำ IF เนี่ยมื้อแรกสำคัญมาก แล้วคิดดูดิถ้าเกิดว่ากินมื้อแรกแบบนี้ลองนึกดูว่าเหมือนแบบร่างกายเขาหิวโหยมาทั้งคืนน่ะ อาหารมื้อแรกนี่คือเขาแบบว่าเตรียมพร้อมที่จะเหมือนเอนไซม์หรือตับอะไรต่างๆอ่ะเขาปรับตัวเพื่อที่จะแบบดึงเข้าร่างกายให้มาก เต็มที่อ่ะเหมือนคนหิวแล้วแบบรีบกินอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามื้อแรกอยู่กินอะไรที่มันแบบ toxic เยอะอ่ะเราก็จะได้รับสารพิษนั้นเข้าไปเยอะอ่ะ เข้าใจเนาะ พูดเสมอเลยนี่ และนี่คือมื้อแรกหลังจากที่ทำ IF ของเรา น่าจะโอเคแล้วล่ะ ว้าย น้องกระเด็น โอเค ไม่เห็นเนาะ <laughs> พวกเราอยู่ไกลอย่าเห็นเลยเนาะพอดีว่าดาวปิดไม่แน่น เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวดาวจะแปะให้นะแปะรูปให้ว่าดาวใส่อะไรลงไปบ้างแล้วก็ถ้าว่างไหวนะจะมาเขียนสรุป เลคเชอร์ให้อีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเป็นเนี่ยว่าใส่อะไรเพราะอะไร มื้อเช้ากินแบบนี้นะ ก่อนที่จะจากไป แล้วเอาไว้เดี๋ยวตอนมื้อเย็นนะคะวันไหนมื้อเย็นว่างนะเดี๋ยวดาวจะมา สอนว่ามื้อเย็นกินอะไร ชิมก่อน เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเราก็จะเอามาโพสต์รูปให้ดู อร่อย หวานแล้วก็หวานหวานเปรี้ยวๆนะคะ หอมมะนาว เพราะว่าเราใส่เปลือกเลมอนลงไปด้วยแล้วมันหอม กินได้จะดูดกินแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าจะดีมากเลยถ้าเรากินคู่กันกับ กราโนล่าอีกนะ มันก็จะเป็นพวกธัญพืชอย่างนี้อีกนะคะ จะได้ไฟเบอร์เยอะๆ แล้วเสร็จแล้วเราจะได้ขับถ่ายเอาของเสียออกจากร่างกายนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ใส่สารพัดเสริมไปอีก <laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สั่งกราโนล่าได้นะ เราไม่ขายของเลยเหรอ มีกราโนล่าขายนะ ที่ต้นกล้าฟ้าใส <laughs> ดีมากๆ สวัสดีค่ะ